สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับจิตรกรฟาร์มนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับเราจิตรกรฟาร์ม ส่วนใครที่อยากจะสั่งซื้อสายพันธุ์ปลากัด ดีๆนะครับ สายพันธุ์ปลากัดพัฒนา หรือยังไงก็ inbox กันมาสอบถามได้ทางช่องทาง Facebook เลยนะครับ หรือติดต่อช่องทาง ไลน์ก็ เข้า add ไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด โอเคสำหรับวันนี้ทางจิตรกรฟาร์มมีอะไรสนุกสนุกกันอีกแล้วนะครับ โอเคพัมพามเราไปดูที่สายพันธุ์กันก่อน นะครับ ก็อย่างที่ ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ยุคปัจจุบันนี้อย่างที่ครั้งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำการทดลองปลาใสชนปลาใสไปแล้วนะครับ แล้วก็ บทสรุปออกมานะครับ จากอย่างที่เราได้อธิบายไปว่ามันคือกลุ่มปลายีนเขาเรียกว่ายีนด้อยนะครับ ยีนด้อย ยีนด้อยยีนเด่นเป็นยังไง ก็จะเป็นอะไรในรูปแบบว่าพวกกลุ่มตระกูลยีนเด่นก็คือยีนยีนที่ยีนพันธุกรรมที่มีความแข็งแรง หรือว่ามีมีพันธุกรรมที่เขาเรียกว่าเป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับอ่านั่นเขาเรียกยีนเด่น และทีนี้คำว่ายีนด้อย ยีนด้อยเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของปลาที่เหมือนอย่างเขาเรียกว่านักพัฒนายุคแรกๆนะครับ ยุคแรกๆที่เขาทำวงการปลาหม้อนะครับ เพื่อเป็นนักสู้และสายกัดนะครับ เขาก็จะทำการผสมพันธุ์ทำปลาปลาหม้อก็จะได้ปลาหม้อนะครับอ่าก็คือว่ายง่ายส่วนใหญ่เลยก็จะไม่ค่อยทิ้งห่างหนีไปจากพ่อจากแม่สักเท่าไหร่นะครับยีนเด่นเลือดร้อยอะไรแบบนี้ แล้วทีนี้ อ่ากลุ่มที่ฉีกแปลกแหวกแนวออกไปนะครับเขาเรียกว่าเหมือนอย่างถ้าอย่างให้เรายกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างอย่างพวกกลุ่มพวกสัตว์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ หรือว่าสัตว์ อ่าเขาเรียกว่าที่ทำออกมาจำนวนได้ไม่มาก อย่างเช่นนกอย่างเช่นอะไรเงี้ยแล้วแล้วเกิดการผ่าเหล่านะครับ เกิดการผ่าเหล่าออกมาเป็นพวกสีเผือกตาแดงหรือสีไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่ แต่จากด้วยจำนวนที่น้อยเนี่ย พวกกลุ่มที่ผ่าพันธุกรรมแปลกออกมาเงี้ยมันจะเลยเป็นอะไรในรูปแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงจะเป็นยีนด้อยนะครับ จะเป็นยีนด้อยซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เขาเรียกกันว่า อ่า มันไม่ค่อยแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับปลาก็เหมือนกันนะครับ แต่ปลามันจะดีตรงที่ว่า จากจำนวน มันไม่ได้ออกลูกแค่ทีสี่ห้าตัวนะครับ มันออกลูกทีเป็นโอ้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนั่นนั่นหมายความว่าการจ่ายจ่ายยีนพันธุกรรม มันก็เลยเขาเรียกว่ากระจายไปเป็นร้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลา นัก breeder จะทำการผสมพันธุ์มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาเลือกคัดเลือกยีนนะครับคัดเลือกยีนอยากได้ตัวแข็งแรงก็ต้องเอายีนเด่นเอาที่ที่มันเป็นในคุณลักษณะที่สามารถ จะไปต่อสู้กับเขาได้นะครับในในยุคการพัฒนาของของสายพันธุ์ปลาต่อสู้แต่มันผิดมันผิดแปลกไปจากเรายุคนี้นะครับจากเรายุคนี้คือเราจะพัฒนา ยีนด้อยในลักษณะที่ให้มันกลายเป็นยีนเด่นนะครับในการย้ำยีนเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือกพวกพาเรา นะครับพาเราพาพันธุกรรมออกมานะครับเพื่อให้เป็น ให้เป็นเขาเรียกว่าสีสันและแปลกตาแปลกใจใหม่ๆโอเคนอกเรื่องไปไกลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจิตรกรฟาร์มจะมาคัดเลือกนะครับคัดเลือก อย่างที่เรารู้กันอยู่เลยนะครับเวลาเราทำโค้ยทุกวันนี้ทำโค้ยทุกวันนี้โค้ยนะครับเวลาเราทำออกมาหลักๆเลยนะครับหลักๆเลยมันก็จะเป็นกลุ่มสีแดง นะครับนี่ มันก็จะเป็นอะไรในลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่เขาเรียกว่ามันเป็น ยีนสีแดงมันเป็นยีนที่เขาเรียกว่าโดดเด่นนะครับอ่ามันเป็นยีนสีที่โดดเด่นเพราะฉะนั้น เราจะสังเกตได้เลยว่าเวลาเราทำปลากลุ่มโค้ยสีแดงเนี่ย จะได้จำนวนมากกว่ากลุ่มที่เป็นสีเหลือง นะครับกับกลุ่มที่เป็นสีเหลืองคือปลาเนี่ยไม่ได้ไม่ดีอะไรก็จะยังมีสีแดงเข้ามานะครับก็จะยังมีสีแดงเข้ามานี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้คือกลุ่มอันนี้จะจัดว่าเป็นเป็นพวกยีนเด่นนะครับเป็นพวกยีนเด่นที่ จะอยู่จะตียีนจะตีย้อนกลับมาเป็นพันธุกรรมปลาหม้อนะครับยุคแรกๆนะครับปลาหม้อยุคแรกๆก็เลยจะเป็นอะไรในรูปแบบว่าสีสันก็จะไม่ค่อยฉูดฉาดนะครับอึมครึมเพื่อให้เป็นนักรบอะไรประมาณนี้แล้วก็แต่มันก็จะยังไม่ทิ้งคราบของของความเป็นสีแดงนะครับ ไม่ทิ้งคราบของความเป็นสีแดงถ้าตัวไหนที่หลุดไปเป็น ไปเป็นยีนด้อยแล้วนี่ นี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จิตรกรฟาร์มจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือกลุ่มสีเหลืองมันจะหายไปนะครับมันจะค่อยๆเลือนลางและหายไป เพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับเราก็จะเลยมาทำการ ย้ำ ย้ำ ย้ำยีนสีเหลืองย้ำยีนสีเหลืองเราจะมีการย้ำสองแบบนะครับย้ำสองแบบในลักษณะแล้วทางจิตรกรฟาร์มก็ได้สายพันธุ์ที่ หลุดยีนสีเหลืองมาจากกลุ่มปลาสีแดงนะครับพัมพัมพัมเราได้มาดูแม่พันธุ์ <laughs> แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ ป๊บป๊บป๊บปั๊บนี่นะครับ นี่คือ Super Red นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือจริงๆแล้วตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้มันมาจากการ พัฒนาสายพันธุ์ Super Red นะครับสายพันธุ์ Super Red ที่เราต้องการให้ให้เขาเรียกว่า อ่าสีแดงที่เรากำลังพัฒนาอยู่ให้มันได้เข้าสู่หลักเกณฑ์การประกวดนะครับอ่าแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้มันเคลียร์เคลียร์ไอริสออกไปนะครับเคลียร์แล้วก็ทำหางให้มันเป็นในรูปแบบที่เราต้องการนะครับอ่าเป็นกลุ่ม พี เค เอช เอ็ม พี เค ก็ว่ากันไปแต่เราต้องการให้มันเป็นสีแดง จ๋าๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่การย้ำไปการย้ำไปการการบีบไปเรื่อยๆมันดันกลับกลายเป็นพวก ตัวนี้หลุดออกมานะครับจากจาก จากคอกที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยโดยประมาณสามร้อยตัวเนี่ยมีหลุดมาแค่สองตัวนะครับอ่าเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยเล็งเห็นว่าเอ้ยมันมันมาจากประเภทนี้หรือเปล่ากลุ่มปลาสีเหลืองนะครับเราก็เลยมาคัดเลือกพ่อพันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับที่เรามีอยู่มาทำการใส่กับ อ่า Super Yellow ที่มาจาก Super Red นะครับที่มาจาก Super Red เสร็จแล้วเราก็ได้ทำการทดลองอ่าสายพันธุ์ที่ตัวเมียที่ยังเป็นกลุ่มโค้ยแล้วมียีนสีเหลืองมาก มากหน่อยนะครับในการย้ำในการย้ำสายเลือดนะครับเราก็ได้ทำการทดลองอ่าแล้วเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งอย่างที่เราอยากจะรู้เลยว่า ยีนเด่นนะครับยีนเด่นเวลาทำออกมาแล้วสีเขียวกับสีเขียวมันจะแบ่งโค้ยให้เราได้บ้างไหมนะครับแบ่งโค้ยให้เราได้บ้างไหมอันนี้เราก็ได้ทำการทดลองนะครับและทำการทดลองกลุ่มสีเขียวนะครับแต่อันนี้ก็จะมีสีเขียวที่อย่างที่บอกนะครับก็จะมี ยีนเลือดสีโค้ยออกมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองผสมกันฝาก ติดตามกันด้วยนะครับกับปลาชุดนี้นะครับแล้วผลสรุปออกมาจะเป็นยังไง